สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในหัวข้อ การจำแนกรูปสามเหลี่ยมด้วยพิจารณามุมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักของชนิดของมุมกันก่อนนะคะ มุมที่ 1 คือมุมแหลมค่ะ เป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า 0 องศา แต่น้อยกว่า 90 องศาค่ะ ต่อไปมุมฉาก เป็นมุมที่มีขนาด 90 องศา มุมป้าน เป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า 90 องศา แต่น้อยกว่า 180 องศาค่ะ มุมตรงคือมุมที่มีขนาด 180 องศา และสุดท้ายค่ะคือมุมกลับค่ะ มุมกลับมีขนาดมากกว่า 180 องศา แต่น้อยกว่า 360 องศานั่นเองค่ะ จากรูปภาพที่คุณครูกำหนดให้นักเรียนนะคะ รูปสามเหลี่ยมทั้ง 3 รูปนี้นะคะ นักเรียนมาสังเกตรูปสามเหลี่ยมกันก่อนค่ะ รูปสามเหลี่ยมจะมีด้านอยู่ทั้งหมด 3 ด้านนะคะ คือด้านที่ 1 ด้านที่ 2 และด้านที่ 3 ค่ะ และรูปสามเหลี่ยมก็จะมีมุมอยู่ 3 มุมนั่นเองนะคะ นั่นก็คือมุมที่ 1 มุมที่ 2 และมุมที่ 3 ค่ะ นักเรียนสังเกตค่ะ ว่ารูปสามเหลี่ยมทั้ง 3 รูปที่คุณครูกำหนดให้เนี่ย มีมุมอะไรกันบ้างคะจากรูปที่นักเรียนเห็นนะคะ มุมทั้ง 3 มุมของรูปสามเหลี่ยม ประกอบไปด้วยมุมแหลมทั้ง 3 มุมเลยค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะเรียกชื่อสามเหลี่ยมนี้ว่า สามเหลี่ยมมุมแหลมค่ะ ต่อไปมาดูรูปสามเหลี่ยมที่คุณครูกำหนดอีก 3 รูปนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า มุมของรูปสามเหลี่ยม มุมที่ 1 และมุมที่ 2 เป็นมุมแหลมนะคะ และมุมที่ 3 นี้เป็นมุมฉากค่ะ มุมฉากจะเขียนสัญลักษณ์นะคะ สี่เหลี่ยมมุมฉากไว้ตรงมุมตรงนี้นะคะ หมายความว่ามุมนี้กลาง 90 องศานั่นเองค่ะมาดูรูปที่ 2 ค่ะ รูปที่ 2 ก็จะประกอบไปด้วย มุมแหลมอยู่ 2 มุม และอีกมุมหนึ่งเป็นมุมฉากค่ะ รูปที่ 3 ก็เช่นกันนะคะ มีมุมแหลม 2 มุม และมุมที่ 3 เป็นมุมฉาก ซึ่งสรุปได้ง่ายๆก็คือมีมุมฉากอยู่ 1 มุมนะคะ เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนี้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนสังเกตอีกค่ะว่ารูปสามเหลี่ยม 3 รูปที่คุณครูกำหนดให้นักเรียนเป็นสามเหลี่ยมชนิดใดนะคะ สังเกตมุมที่ 1 ค่ะ เป็นมุมแหลม มุมที่ 2 ก็เป็นมุมแหลม ส่วนมุมที่ 3 เป็นมุมอะไรคะนักเรียน เป็นมุมที่ มากกว่า 90 องศา แต่ไม่ถึง 180 องศา นั่นก็คือมุมป้านนั่นเองค่ะ มาดูรูปที่ 2 ค่ะ ประกอบไปด้วยมุมแหลม 2 มุม และมุมที่ 3 ก็เป็นมุมป้าน รูปที่ 3 ก็ประกอบไปด้วยมุมแหลม 2 มุม และมุมป้าน อยู่ 1 มุมนะคะ เราก็สรุปได้ว่า รูปสามเหลี่ยมที่คุณครูกำหนดให้มีมุมป้านมี 1 มุมนะคะที่เป็นมุมป้าน ซึ่งเราจะเรียกสามเหลี่ยมนี้ว่าสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้นะคะว่า รูปสามเหลี่ยมทุกรูปจะประกอบไปด้วยมุมทั้งหมด 3 มุมนะคะ ซึ่งจะมีมุมแหลมอยู่อย่างน้อย 2 มุมนั่นเองค่ะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะมีมุมฉากอยู่ 1 มุมนะคะ และรูปสามเหลี่ยมมุมป้านก็จะมีมุมป้านเพียง 1 มุมนั่นเองค่ะ เราจะมาพิจารณารูปสามเหลี่ยม นะคะที่กำหนดให้โดยใช้มุมค่ะ นักเรียนสังเกตดูค่ะ รูปสามเหลี่ยม A B C นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะคะ การพิจารณามุมนะคะ เราจะใช้สายตาคาดคะเนไม่ได้นะคะ เราจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยในการวัดมุม นั่นก็คือครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ โดยนักเรียนนะคะนำครึ่งวงกลม มาวัดมุมนะคะ โดยเริ่ม ที่ 0 ตรงนี้นะคะ นักเรียน 0 แล้วก็ให้จุดตัดอยู่ตรงมุมที่เราต้องการวัดนะคะ จากนั้นค่ะนักเรียน ดูความกว้างของมันที่กางออกมานะคะ เราเริ่มตรงนี้นะคะ 0 10 20 30 40 50 60 70 80 90 เราได้ว่ามุม B กาง 90 องศา 90 องศาคือมุมอะไรคะนักเรียน 90 องศาก็คือมุม ฉากนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ เราตอบได้แล้วค่ะว่าสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะมีมุม B นะคะ เป็นมุมฉากค่ะ ต่อไปนะคะ มาพิจารณารูปสามเหลี่ยม SET นะคะ ว่าเป็นสามเหลี่ยมชนิดใด เหมือนเดิมนะคะ นักเรียน เราสังเกตได้ค่ะว่า มีมุมอยู่2มุมที่เป็นมุมแหลม ส่วนมุมที่3เราไม่แน่ใจว่าเป็นมุมอะไรนะคะ เราก็จะใช้ ครึ่งวงกลมในการวัดมุมนั่นเองค่ะ เราก็จะวัดมุมโดยให้ จุดตัด อยู่ตรงมุมที่เราต้องการวัดนะคะ และก็ แขนอีกข้างหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมตรงกับศูนย์นะคะ นักเรียนศูนย์เราเริ่มนับจากฝั่งที่อยู่ด้านในนะคะ นักเรียน เพราะว่าแขนที่เรา นำไปทาบนั้นอยู่ทางด้านในของ เครื่องมือวัดนะคะ เราก็นับไปเลยค่ะ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120 130 ค่ะ เราวัดมุมได้เท่ากับ 130 ซึ่ง 130 เป็นมุมชนิดใดคะนักเรียน เป็นมุมป้านค่ะ ดังนั้นเราตอบได้แล้วค่ะว่า สามเหลี่ยม SET เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านค่ะ เพราะว่า มีมุม E นะคะ คือมุมตรงนี้เป็นมุมป้านค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาพิจารณาค่ะว่า รูปสามเหลี่ยมคงจเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะคะ ซึ่ง จากรูปนะคะ เห็นได้ชัดค่ะว่ามุมทั้ง3มุมเป็นมุมแหลมนะคะ ดังนั้นนักเรียนตอบได้เลยค่ะว่า รูปสามเหลี่ยมคงจ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม เพราะมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมค่ะ หรือหากใครที่ไม่มั่นใจนะคะ ว่าเป็นมุมแหลมหรือเปล่า นักเรียนก็ใช้เครื่องมือของนักเรียนค่ะ คือครึ่งวงกลมนะคะ วัดมุมทั้ง3มุมเลยค่ะ เพื่อความชัวร์นะคะ เรามาสรุปด้วยกันนะคะว่าการจำแนกรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณามุมเนี่ย เราจำแนกได้อย่างไรนะคะ รูปสามเหลี่ยมทุกรูปนะคะ จะมีมุมแหลมอย่างน้อย2มุมนะคะ ถ้ารูปสามเหลี่ยม มุมฉากจะมีมุมฉากอยู่1มุมนะคะ ถ้าเจอรูปสามเหลี่ยมมุมป้านก็จะมีมุมป้านอยู่1มุมนะคะ แต่ หากเจอรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ มุมทุกมุมจะเป็นมุมแหลมนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ในหน้าที่ 5 และหน้าที่ 6 นะคะ ให้นักเรียนจำแนกรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณามุมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ